สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ จริงๆวันนี้ไม่ได้มี plan ในการอัดคลิปแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งค่ะ เป็นโล่เงินจาก YouTube นะคะ แดงก็เลยอยากที่จะอัดความรู้สึกตรงนี้นะคะ แบ่งปันกับคนดูในช่องของแดงด้วยนะคะ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าช่องของแดงเพิ่งมีผู้ติดตามครบ 100,000 คนไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วแดงก็ทำเรื่องนะคะ ตามระบบเลยของ YouTube นะคะ ส่งเรื่องไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม เร็วมากๆเลยค่ะ วันนี้ที่แดงกำลังอัดอยู่นะคะ คือวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ วันจันทร์นะคะ ประมาณแบบยังไม่ถึง 10 โมงเลยอะ 9 โมงกว่ามีพัสดุมาส่งนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าของใครสั่งหรือเปล่า ปรากฏว่าเป็นโล่ของ YouTube แดงก็เลยจะนำมาแกะนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้สึกเนี้ยกับผู้ติดตามผู้ชมในช่องของแดงนะคะ ช่อง Healthy Daisy สุขภาพดีไปด้วยกัน ขอให้มีส่วนในความรู้สึกดีๆตรงนี้กับแดงไปด้วยกันนะคะ ช่องนี้เกิดขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นในทุกห้วงอารมณ์ในทุกช่วงจังหวะชีวิตของแดง แดงรู้สึกยังไงก็อยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกนี้ไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมาแกะไปด้วยกันเลย นี่นะคะ เปิดมาข้างในก็จะเป็น มีจดหมาย นี่นะคะ อ่านแล้วตื้นตันนะคะ คือก็จะเป็นจดหมายที่เขียนโดย CEO ของ YouTube นะคะ ตรงนี้เขาก็เขียนว่าคุณยังจำความรู้สึกแรก ของผู้ติดตามคนแรก วันที่คุณได้รับ subscriber คนแรกได้ไหมนะคะ แล้วคนที่100คนที่ 1,000 ล่ะ เราก็หวังว่าเราจะเป็นกำลังใจให้คุณได้ create สิ่งดีๆนะมาสู่ช่องนี้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ แดงอยากจะบอกว่าความรู้สึกนี้แดงจำได้ตลอดเลยนะคะ คน subscribe คนที่100คนที่1,000แดงยังจดโน้ตเอาไว้เลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกัน แล้วมันก็เป็นกำลังใจให้แดงได้ผลิตสื่อดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แบบ เป็นเกียรติมากๆนะคะ อ่ะ เรามาดูโล่กันเลย Congratulations on your subscriber milestone นะคะ We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care นะคะ If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at YouTube. อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร ถ้าเกิดเสียหายติดต่อที่ไหน นี่เป็นการเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น โล่ค่ะ นะคะ ดูก่อนว่าเขาเขียนว่าอะไร Presented to Healthy Daisy นะคะ for passing 100,000 subscribers นี่นะคะ โอ้ยเห็นคุณแม่ <laughs> ที่กำลังถ่ายอยู่ด้วย ค่ะอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นขอบคุณมากเลยสำหรับทุกการติดตามนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง milestone ที่proof ได้ว่า คอนเทนต์ที่เราทำมีประโยชน์ถึงผู้คนและแดงก็จะนำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะมาฝากทุกคนด้วยไป ก็ขอบคุณ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ